สวัสดีทุกคนนะฮะ แล้วก็ยินดีต้อนรับ ทุกคนเข้าสู่ไลฟ์ของเรา รัสเซียไม่ใช่ อันนี้น่าจะเดินไปไหนก็ค่าเท่าเดิมนะ แต่แฟลตแบบนี้เป็นไปได้ที่จะเป็นแถบแอฟริกา ใช่ไหมคะคนค่อนข้างเล่นเยอะ แบบมันเยอะเกินก็ไม่ดีนะ บางทีแบบ ท้อนะ แบบเล่นยังไงก็ไม่ขึ้น top อะผมรู้ว่าแบบหลายๆคนนะ แบบถูกทุกข้อแน่นอนอะแต่แบบมันก็ไม่ขึ้น top ไม่ได้อะเพราะว่าตอบช้ากว่าคนอื่น แต่อันนี้เราไปที่ไหนดีก่อน เขาตอบรัสเซีย เราไปคาซัคคิดว่าอาจจะใกล้ๆกัน ไม่ใช่ มองโก หรือจีนนะ จีนไม่ใช่ยูเครนไม่ใช่ อาร์เจนตินาเหรอฮะ ผมเชื่อได้เลยตอนนี้ น่าจะใช่ไหม ไม่ใช่ โอเค เราหมดสิทธิ์ตอบแล้วตอนนี้ ก็ดูดิมันเป็นอย่างเงี้ย ใครตอบได้ก็เก่งไปแล้ว ก็คือคุณคนเนี้ย ชลิตทริยานะฮะ เฉลยคือ อ๋อ อุรุกวัย ใกล้เคียงมากๆ คุณพลอยมาช้าไป <laughs> คุณพลอยมาช้าไปหน่อยนะ แล้วเราแบบหมดโควต้ากดแล้วด้วย โอเค ถ้าเราไม่มั่นใจเรายังไม่ตอบดีกว่า จะได้ไม่เสียดายโควต้ากด ตึก รามบ้านช่อง รถแบบนี้ยี่ห้ออะไรอะ X-Trail วอนมี Volkswagen ไม่ใช่รัสเซีย ไม่ใช่ยูเครน ไม่ใช่ฮังการี เป็นที่ไหนได้ดี เป็นที่ไหนดีได้ มีคนถูกแล้วเรียบร้อย เน็ตมันช้า ใช่ไหม เอ้า ถูกเฉย โรมาเนีย ว้าว ในที่สุดผมก็เข้าเว็บแล้วได้เจอ อยากลอง อ้าว ขึ้น ตอนนี้เจอกันแล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนะ เน็ตไม่ไหวแล้ว อ๋อเข้าเว็บได้แล้วใช่ไหมโอเคฮะ เดี๋ยวเราต้องได้เจอกันนะ อันนี้ที่ไหนดีทุกคน นรกปะเนี่ยมืดขนาดนี้ แต่เขาตอบกันช่วงสวีเดน เราเดาจากเขาดีกว่าสวีเดนเยอรมนีไม่ใช่ ไปเดนมาร์ก ผมเดินอยู่นะตอนนี้มันไม่ได้เหมือนเดิมอะ แล้วนี่ไงได้แล้วได้แล้ว ที่นี่ที่ไหนใครรู้บ้าง ตอบผมมาหน่อย หุย มี McDonald's Drive Thru ใช่ไหมเนี่ย ฝั่งนู้นเขาเรียกว่าอะไรอะ ตอนนี้ไม่มีใครถูกสักคนนะฮะ HGC เมื่อนี้เบลเยียมเหรอ อ่ะลองดูนะ เบลเยียม ตอนนี้ยังไม่มีใครถูกนะ เราก็ยังไม่ถูก อีกหนึ่ง choice ไปที่ไหนดี หมดเวลาละ โอ้ข้อนี้โหด อ๋อมีถูกอยู่2คน โอเค สวิตเซอร์แลนด์ เราไม่คุ้นภาพสวิตเซอร์แลนด์ที่เป็นรูปลักษณะแบบนี้อะ อันนี้กานาไหมวะ ไม่ใช่ ซูดาน ไนจีเรีย ไม่ใช่ทุกคน โอกาสสุดท้ายของเรา เดินไปลองเดินไป ไม่ใช่ไนจีเรีย ไม่ใช่กานา แองโกลาเหรอไม่ใช่ ประเทศแบบนี้ เคนยาใช่ไหมฮะ เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ <laughs> นึกว่าถูก ที่แท้หมดเวลายูกันดาเหมือนเดิม อะไรก็ดีใจนะ ว้าว ภาษาแบบนี้เดี๋ยวนะ สโล เซสวาสกาฮาเว แถบ ทุกคนดูจากอันนี้ได้ไหม น่าจะแถบพวกเช็คอะไรเงี้ยแหละนะคิดว่า ลองดูไหม คนอื่นเขาน่าจะไปหา เบาะแสอื่นอยู่นะ รถยี่ห้อ EIVCCO สโลเวเนียแล้วกัน ไม่ใช่ ตอนนี้ไม่มีใครถูกเลยเช็คไม่ใช่สโลเวเนียไม่ใช่ ฮังการีลองดู ไม่ใช่หรือมอลโดวา เยอรมันเหรอ อุ้ยโครเอเชียโอ้เราใกล้แล้ว อีกนิดเดียวอะ แล้วเมื่อกี้เราสโลเวเนีย <laughs> แล้วก็ ล้อมรอบประเทศนี้เลยอะ มา เฮ้ย เนเธอร์แลนด์หรือเปล่า หรือ แถว แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้เน็ตตายละ ไม่เนเธอร์แลนด์ก็สวีเดนนะ เนเธอร์แลนด์บ่ใช่ สวีเดนนะกัน อุ้ยสวีเดนก็ไม่ใช่ไม่ละไม่ละ เนี่ยเดี๋ยวดูธงนี้กัน ออสเตรียเหรอมีธงออสเตรีย หรือคือออสเตรียนั่นแหละ ไม่ต้องคิดเยอะหรอ เอ้ยจริงด้วย โอเคเราไม่เห็นธงตั้งแต่แรกอะ โอเคเราตอบได้คนแรก ไปต่อได้ไปต่อ ออสเตรียเหมือนเดิมนี่มันคือธงชาติปะ ทำไมเดินไม่ได้ ผมเจอละ อิเล็กโตร เขาสโลวาเกียไม่ใช่ มันออสเตรียเหมือนเดิมหรือเปล่า ไม่ใช่ สโลวาเกีย เขาตอบสโลวาเกียไม่ใช่อาจจะเป็น ฮังการี ไม่ใช่อ่ะ นี่มันภาษาอะไรอ่ะ แล้ว รู้ไม่โหลด โอ้มันนี่ยากอ่ะ อ๋อแต่มันมีหิมะนี่หว่าแถวไหนวะ นอร์เวย์แล้วกัน ใช่ไหม อ้าวเช็กรีพับลิก เออเหรอ เน็ตเขาได้เปรียบกว่าใช่ หรือว่า ปิดอันนี้ออกไปไม่ฟังเพลงละ รีเน็ตก่อนโอเค ได้ยัง เดี๋ยวลองโบลิเวียนะ อ่านภาษาไม่ออกว่ามันคือภาษาอะไรน่าจะภาษาสเปนนี่แหละน่าจะเปรู ไม่ใช่เปรูครับผม ชิลีเหรอ เอลลิโต คอนตินูอามุส แต่น่าจะอเมริกาใต้แน่นอนนะฮะ น่าจะแถบภูเขาแถบภูเขาเลยหนึ่งประเทศที่เรายังไม่ตอบก็น่าจะชิลี ไม่ใช่โอ้โห น่าจะเป็นอาร์เจนแล้วแหละท่านนะ หรือเอกวาดอร์ก็เป็นไปได้อะ เป็นไปได้หมด ตอนเนี้ยน่าจะเอกวาดอร์มากกว่า จริงด้วยเอกวาดอร์ คอมเมนต์ช้าไปหน่อยนะ อันนี้น่าจะภาษา อะไรไม่รู้แต่ดูบ้านก่อน โอ้ ทำไมเดินไม่ไปอะ น่าจะยุโรป <laughs> ตอบเองก่อนเขาตอบในเม้นต์เหรอ อ๋อเออใช่เราเจอกันแล้วนี่ใช่ไหมเนี่ยในนี้ โอเค Good Garden มีความเป็น ฟินแลนด์หรือสวิต เดี๋ยวหาสวิตก่อนนะสวิตเซอร์แลนด์ ไม่ใช่สวิต ก็น่าจะเป็น เยอรมนี ไม่น่าจะใช่ภาษาเยอรมันนะ แต่ก็เหมือนภาษาเยอรมันนะ จริงด้วย โอเค เยอรมนีฮะเอามันคือภาษาเยอรมันเหรอวะนึกว่าไม่ใช่ ข้อนี้อยู่ที่เยอรมันนะฮะ อ้าวคุณ JR ข้อนี้ตอบไม่ได้เหรอฮะ เราไปกันต่อนะฮะ อุ๊ย บ้านใกล้เรือนเคียงเราอันนี้ดูภาษารู้เลยนะ น่าจะกัมพูชานะฮะ โอเค ข้อนี้ แคนโบเดียนะฮะ ใช่เขมร อ๋อ บ้านคนกังฮะ เขมรใช่ไหม มีป่ายางด้วย อันนี้น่าแถวไหนอ่ะ อันนี้อยู่แถว มันไม่ได้บอก อ้าว ทำไมกดตอบไม่ได้ล่ะ เล่นในโทรศัพท์เหรอครับผม หรือว่า มันมีปัญหา งั้นผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ เพราะเคยเห็นคุณบอกว่าเล่นในคอมน่าจะเสถียรกว่า อ๋อ แผนที่ไม่ขึ้น โอเคครับ เราก็เป็นทีมเดียวกันก่อนนะ เราอย่าเพิ่งแข่งกัน แล้วสตูดี้คือใครอีกคนหนึ่ง เหมือนเขาไม่ตอบเลยนะ แล้วเราก็ได้ตอบแล้วก็ได้รออยู่คนเดียว เราไปเดินเล่นแล้วกัน ว่าแถบนี้ของกัมพูชามีอะไรบ้างนะ ซึ่งตรงนี้มีป่ายาง แล้วก็ค่อนข้างชนบทนะแถวนี้ ตรงนี้เป็นร้านขายของชำน่าจะขายดีมากเลยเนี่ย อยู่ <coughs> ริมทาง แต่คนก็น่าจะไม่ค่อยผ่าน ดูจาก ไปกันต่อ โอเค ข้อนี้จบแล้ว